ลงเลยครับร้องเพลงเลย
ตอนนี้จะพามาเที่ยวชม ท้าวเวสสุวรรณแห่งเมืองสกลนครนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อากาศค่อนข้างร้อนนะครับพี่น้องมาอดใจนิดนึงนะครับ
ทางวัดกำลังทำพิธีกัน
มาไว้ฉลองปู่ศรีสุโธเราค่อยมาเล่นซุ่มน้ำกันนะครับมาเล่นความเย็นฉ่ำกันช่วงนี้เอาเรื่องจริงก่อนไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับเรื่องจริงก็คือทำงานนี้ให้เสร็จแล้วก็ปู่ศรีสุโธนั้นคือความท้าทาย365
ยิ่งใหญ่ทีเดียว มาชมกันครับ
วันนับนิ้วได้เลยนะครับวันที่10กระดิ่ง จะเป็นคนที่มี หูทิพย์ ได้ยินอะไรดีๆนะเสียงกระดิ่งในกล้องกังวาน น่ารักมากนะครับขอบคุณช่างภาพเลยนะครับ ทีมงานของแอดมินของท่านอาจารย์นราสุปัญญาเริญนะครับในเพจในไลน์ของท่านไลฟ์สดก็ดีนะครับที่ท่านติดตามสายบุญต่างๆนำเรียนว่าทุกเรื่อง ที่ผ่านไลฟ์สดก็ดีในไลน์ในเพจก็ดีเป็นเรื่องจริงที่มีเกิดขึ้นที่นี่และในส่วนตัวของท่านนะครับไม่มีหมกเม็ดไม่มี เรื่องที่จะมา ไร้สาระนะครับเป็นเรื่องสาระทั้งนั้นเลยจบลงทีละเรื่องละเรื่องไปนะครับไม่โมเมหลายๆเรื่องมารวมกันเป็นต้นว่า สร้างปู่ท้าวเวสสุวรรณเสร็จแล้วเนี่ยพี่น้องมาวัดบ้านมะขามป้อม ขอบคุณในกำลังใจเลยพี่น้องติชมมามากติมากๆเลยไม่ใช่ชมติว่าห้องน้ำใช้ไม่ได้เลย นะครับจากวันนั้นถึงวันนี้นะครับด้วยสายบุญที่พี่น้องมีน้ำใจ นะครับมาร่วมสร้างห้องน้ำให้ใหม่นะครับประมาณ20ห้อง แต่ยังไม่ 100% เท่าไหร่นะครับรอไว้อีกนิดหนึ่งก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้นสมเจตนาที่พี่น้อง มาร่วมด้วยช่วยสร้างกุศลที่นี่นะครับและก็มีงานต่อเนื่องอีกหลายเรื่องนะครับยกตัวอย่างเรื่องไข่เนี่ยที่จริงหลายคนสงสัยว่าไข่เนี่ยใครซื้อมาแจกไม่มีใครซื้อแจกใครหรอกครับมีพวกเรานั่นแหละซื้อแจกกันเอง บางคนบริจาคไข่มา1,000 ฟองเนี่ยมารับไข่แค่หนึ่งแผงเองในวันนี้นะ มีใครร่วมบริจาคไข่ด้วยยกมือหน่อยครับ เยอะเลยเนี่ยเห็นไหมครับคนบริจาคไข่ให้พวกเราเนี่ยต้องชื่นชมท่านเลย เป็นมหาทานนะครับเอามาแจกไข่ให้พี่น้องเนี่ยที่จริงคิดเป็นเงินก็หลายแสนบาทนะครับแต่ขอบคุณนะครับในสายบุญที่ท่านให้ เพื่อจะดึงคนเข้าวัดให้พี่น้องได้มารู้จักวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม นะครับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือสิ่งที่เราเตรียมไว้ต่อเนื่องนะครับรวมทั้ง บายสีข้าวตอกหรือมาลัยข้าวตอกเนี่ย รู้สึกว่าหลายๆท่านจะเป็นเจ้าภาพร่วมอยู่นะครับเป็นศิลปะวัฒนธรรมที่เห็นพวงสีขาวนะครับที่สวยเนี่ยเป็นวัฒนธรรมเป็นนวัตกรรมเรื่องข้าวเอามาเปลี่ยนสภาพจากข้าวเปลือกให้มาเป็นข้าวตอก ทำเป็นมาลัยนะครับมาลัยข้าวตอกนี้จากยโสธร นะครับเป็นสิ่งที่เขาหวงแหนมากนะครับและต้องทนุถนอม ราคาข้าวตอกเท่าไหร่บอกได้ไหมเนี่ย บอกได้ไหม บอกได้นะ500,000ถูกต้องไหมจ๊ะ เอา50,000อาจารย์อะไรอีก50,000 50,000 50,000เลยนะน่ะข้าวตอกแตกแล้วนะ50,000แล้วเขาไม่เอากลับด้วยเอาไว้ที่นี่เลย ใครอยากจะถ่ายรูปใครอยากจะบูชาไปโชว์ที่ไหนก็มาติดต่อนะ มาติดต่อที่นี่มีที่เดียวของสกลนคร นะครับ พวงละ50,000ใช่ไหมพวงละ50,000 สองพวงก็100,000 บาท นะครับ เฉพาะข้าวตอกนะไม่เกี่ยวกับบายสีที่ตั้งเรียงรายรวมทั้งพญานาคนะ เพราะฉะนั้นงานนี้ไม่ใช่เล็ก ต้องสมพระเกียรติขององค์ปู่ศรีสุโธนาคราช ผู้เป็นเทพกษัตริย์แห่งเมืองบาดาล ที่พวกเราท่านทั้งหลายให้ความเคารพนับถือ นะครับการถวายงานนั้นถือว่าเราได้ ถวายให้สมพระเกียรติของพระองค์ท่านองค์ปู่พญาศรีสุโธนาคราชแห่งวังบาดาล เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นงานใหญ่นะครับที่พี่น้องเราได้มาร่วมกันก็ขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับการร่วมกันแดดก็เป็นของพี่น้องด้วยกันนะครับเป็นเจ้าภาพไม่มีใครอื่นที่จะมาเป็นโดมให้เรามานั่งนะครับงบประมาณทั้งหมดนั้นเราตั้งต้นอยู่ที่1 ล้านบาทนะครับ1 ล้านบาท นะครับนั่นคือการเจียดจ่ายออกไปเพื่อให้งานนั้นสมพระเกียรติอย่างยิ่ง และสิ่งที่เราได้กลับมานั้นอาจจะมากกว่านี้นะครับ เอาฝ่ายเครื่องเสียงมาทางนี้หน่อยครับฝ่ายเครื่องเสียง ข้างข่าวเอามาที่